เคยไหมครับที่มองย้อนกลับไปแล้วเราอายกับเรื่องตลกๆตอนทำตามอนิเมะ สวัสดีครับผม Souji Roy แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องเบียวๆของผม แล้ววันนี้เองผมก็มาอยู่กับพี่เคียวด้วย
สวัสดีครับ masumikyou ครับ
พี่เคียวเคยแบบว่าดูการ์ตูนแล้วก็ทำตามปะตอนเด็กอะเป็นช่วงที่ดูการ์ตูนเยอะมากเลย แล้วก็แบบว่ามันจะมีหลายท่าที่แบบมันน่าทำตามอะไรเงี้ยอย่าง Prince of Tennis อะ
อืม อือฮึ ของพี่เป็นอินาซึมะสิอัคคีสลาตันไง
เฮ้ย พี่ไปทำอัคคีสลาตัน
คือมันทำไม่ได้หรอกแต่แบบในหัวเราอะเรากำลังแบบตีลังกาควงสว่านแล้ว
อ๋อส่วนใหญ่มันจะเป็นเกี่ยวกับการ์ตูนกีฬาเนาะพี่เคยวิ่งท่านารูโตะปะ
พี่ว่าใครไม่เคยวิ่งบ้างดีกว่าเอาจริง
<laughs> โอ้โห
<laughs>
คือผมอะเคยแบบว่ามีรุ่นน้องใช่ป่ะแล้วผมก็อยู่แบบชมรมบาสเว้ยตอนแรกก็จะแบบเบียวคุโรโกะคือรุ่นน้องที่มาชมรมบาสเขาจะวิ่งเขาจะเหนื่อยกันง่ายผมก็เลยบอกบอกรุ่นน้องว่าเฮ้ยเนี่ยนะถ้าเราวิ่งท่านารูโตะอะนี่เป็นเรื่องจริงเลยมันทำให้เหนื่อยน้อยลงเออผมก็เลยตุ๋นเลยตุ๋นใหญ่เลยเนี่ยเราลองวิ่งดูลองวิ่งดูเลย
อืม
<chuckles> แล้วผมก็จะไปนั่งขำอยู่สองคนอยู่สองคนกับเพื่อนผมอีกคนนึง
พี่พี่อะอาจจะไม่ได้วิ่งท่านารูโตะเยอะแต่พี่อะจะอยู่กับดราก้อนบอลเยอะมากมันจะมีช่วงหนึ่งที่พี่จำไม่ได้ว่าเป็นโกคูหรือบีเดลไว้แหละเขาจะฝึกบินเพราะแบบในเรื่องคือทุกคนบินได้หมดเลยใช่ปะแล้วเขาสอนด้วยว่าต้องนั่งสมาธิแล้วพี่จำได้ว่าพี่นั่งสมาธิทั้งวันเลยพี่รวมจิตทั้งวันเลยเพื่อที่จะแบบบินสิเราต้องบินได้แน่ถึงไม่ใช่ชาวไซย่าเราก็ต้องบินได้แน่ๆเลยถ้าเป็นของพี่นะเบียวสุดเลยในชีวิตแต่จะเป็นการกัดนิ้วแปลงเป็นไททัน
อือฮึ <chuckles>
<laughs> เวลาเราจะเหมือนแบบว่าเล่นๆกันอะนายนายเอาเปล่าแล้วนายเอาเปล่าล่ะนายกัดนิ้วมาสู้เราเลยดีกว่าแล้วก็แบบแปลงเป็นไททันเลยอ้าคือภาพในหัวเรามันเท่มากมันแบบต่อยกันตุ้มแต่แบบภาพคนอื่นที่มองเข้ามา
ถ้าเป็นยุคเนี้ยพี่ก็น่าจะเคยได้ยินแบบว่า I am atomic แล้วแบบถ้าเป็นยุคแบบตอนเด็กๆของเราอ่ะเราจะแบบมีคำไหนบ้างนะที่มันแบบเบียวๆฮะ
แต่ก่อนอะตอนพี่เล่นบอลพี่จะเล่นเป็นโกใช่ปะแล้วมันจะมีถุงมือแล้วพี่จะชอบมากยืนอยู่หน้าโกอะเอาเอามือข้างหนึ่งใส่ข้างหลังอีกข้างหนึ่งมาข้างหน้าแล้วก็แบบเปิดใช้งาน Expert
ผมจะไม่ค่อยเบียวท่าหลักเท่าไหร่แต่มันเป็นแบบในอิริยาบถของตอนเล่นบาสเพราะว่าไอ้ตัวหลักของคุโรโกะอ่ะมันจะมีแต่ท่าที่เป็นไปไม่ได้ทั้งนั้น
อืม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 
แต่ว่าไอ้พวกตัวรองอ่ะมันจะเป็นท่าที่ค่อนข้างเป็นไปได้บ่อยแล้วก็จะแบบปล่อยให้เขาผ่านไปเราก็เอนหลังเข้าไปแล้วก็แบบ
อืมอืมอืม
Eagle Spear <laughs> จิ้มบอลออก
พูดถึงเรื่องท่าพี่นึกออกแล้วลอยบอกว่าลอยเป็นคนไม่ค่อยจำท่าใช่ไหมแต่พี่ว่าอันเนี้ยยังไงทุกคนก็ต้องเคยเบียว turn ของฉัน draw
โอ้โห
หรือ Vanguard ก็ได้เบียวกันทั่วหน้า Stand up my Vanguard พี่ว่าพี่จะเบียวกับเกมการ์ดเยอะมากตั้งแต่แบบ turn ของฉัน draw หรือแบบยังไม่จบหรอกนะหรือแม้กระทั่งแบบว่า monster ตีอ่ะไปเลยเฟลวิงแมนโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรง
อ่า
Flame Shoot อะไรอย่างเงี้ย
มันดูเป็นอะไรที่ต้องพูดชื่อท่าทุกคนจินตนาการสิ
จินตนาการสิ
<laughs>
แต่ก็เนาะนึกไปไปก็เป็น part ชีวิตที่รู้สึกว่าสนุกมากๆเหมือนกันนะ
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าเราพูดตรงๆว่าถ้าเกิดจนถึงทุกวันเนี้ยหรือว่าอนาคตอะเป็นไปได้ก็ยังอยากจะเล่นแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆนะ
อืม อะ เรื่องสมัยเด็กเบียว ๆ ของเราก็มีประมาณนี้ ถ้าอยากฟังคอนเทนต์แบบนี้อีก หรือว่าแบบว่าอยากฟังเรื่องราวอื่น ๆ อีก ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมเลื่อนลงไปกดไลก์ให้สักนิดหนึ่งนะครับผม
พอกดไลค์เสร็จอะเลื่อนลงมาอีกนิดนึงพิมพ์คอมเมนต์ให้หน่อยได้ไหมครับว่ามีเรื่องเบียวๆแบบนี้บ้างไหมตอนเด็กอยากอ่านมากเลย
ใช่ เดี๋ยวไว้มาแชร์เรื่องราวให้ฟังกันได้ด้วยนะครับผม อะ เดี๋ยวไว้รอฟังคอนเทนต์หน้า
ใช่
ๆ ในครั้งถัดไปครับผม สำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะ บ๊ายบายครับไว้เจอกันครับผม
ไปแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมเม้นต์นะ
ลืมนะ ไปแล้ว
เราไม่ได้เบียวไงเราเป็นหนึ่งเดียว character